ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เปิดเส้นทางฝาแฝดเฟลตเชอร์จากอะคาเดมี่แมนซิตี้สู่ความหวังใหม่แมนยู เจาะลึกเส้นทางของแจ็คและไทเลอร์เฟลตเชอร์สองฝาแฝดที่แมนยูไนเต็ดทุ่มเงินดึงมาจากแมนซิตี้พร้อมเลือกเส้นทางทีมชาติคนละฝั่งสู่บทบาทความหวังยุคใหม่ในโอลด์แทฟฟอร์ด ชื่อของดาเรนเฟลตเชอร์คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของความทุ่มเทและความภักดีในประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวันนี้นามสกุลเดียวกันกำลังถูกสานต่ออีกครั้งผ่านเรื่องราวของสองฝาแฝดอย่างแจ็คเฟลตเชอร์และไทเลอร์เฟลตเชอร์ที่ถูกจับตามองในฐานะอนาคตของสโมสร จากสีฟ้าสู่สีแดงเดิมพันของตระกูลเฟลตเชอร์ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสาม แมนยูไนเต็ดสร้างความฮือฮาด้วยการยอมจ่ายเงินราว หนึ่งจุดสองห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวแจ็คและไทเลอร์จากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองท่ามกลางคำถามถึงความคุ้มค่าในการลงทุนกับนักเตะเยาวชน อย่างไรก็ตามเวลาพิสูจน์แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนั้นไม่ได้อาศัยเพียงนามสกุลของผู้เป็นพ่อแต่คือการมองเห็นศักยภาพที่แท้จริง แจ็คเฟลตเชอร์โดดเด่นในบทบาทกองกลางตัวกลางเล่นบอลนิ่งและมีวินัยเกมสูงขณะที่ไทเลอร์เฟลตเชอร์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีวิสัยทัศน์และความสร้างสรรค์ทั้งคู่เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับสโมสรเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ และเริ่มถูกจับตามองจากรูเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของทีม ภาพที่สะท้อนความเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยเกิดขึ้นในเกม Boxing Day ที่พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดได้เห็นชื่อของเฟลตเชอร์สองคนบนม้านั่งสำรองพร้อมกันเป็นสัญญาณว่ายูไนเต็ดกำลังเปิดพื้นที่ให้สายเลือดใหม่ พี่น้องท้องเดียวกันแต่คนละเส้นทางทีมชาติอีกหนึ่งมิติที่ทำให้เรื่องราวของสองฝาแฝดกลายเป็นประเด็นระดับประเทศคือการตัดสินใจเลือกเล่นทีมชาติที่แตกต่างกัน ไทเลอร์เฟลตเชอร์เลือกเดินตามรอยเท้าพ่อสวมเสื้อทีมชาติสกอตแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและรับบทกัปตันทีม ขณะที่แจ็คเฟลตเชอร์เลือกเล่นให้ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีพร้อมสวมปลอกแขนกัปตันเช่นกัน ทั้งสองเกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงที่คาเรนค้าแข้งกับยูไนเต็ดทำให้มีสิทธิ์เลือกเล่นได้ทั้งสองชาติและครอบครัวเปิดโอกาสให้ตัดสินใจด้วยตัวเองภาพที่น่าจดจำเกิดขึ้นเมื่อฝาแฝดคู่นี้ต้องลงสนามพบกันในระดับเยาวชนโดยแจ็คเป็นฝ่ายทำประตูช่วยอังกฤษคว้าชัยขณะที่ไทเลอร์สู้เต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีของสกอตแลนด์ โอกาสท่ามกลางวิกฤตของปีศาจแดง สถานการณ์ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดช่องให้ดาวรุ่งได้ก้าวขึ้นมาเมื่อรูเบน อโมริมยืนยันว่าทีมจะไม่มีทั้งบรูโน่ แฟร์นันด์และคอบบี้ไมนูในเกม Boxing Day กับนิวคาสเซิลเนื่องจากอาการบาดเจ็บ กุนซือวัย สี่สิบ ปีมองว่านี่คือโอกาสสำคัญของนักเตะดาวรุ่ง แจ็คเฟลตเชอร์ทำผลงานได้ดีในเกมกับแอสตันวิลล่าและเมื่อโอกาสมาถึงเราต้องเปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นอายุน้อยได้แสดงศักยภาพ อโมริมกล่าว วันนี้แจ็คและไทเลอร์ไม่ได้ถูกมองเพียงในฐานะลูกชายของดาเรนเฟลตเชอร์อีกต่อไป แต่คือสองนักฟุตบอลอาชีพที่กำลังสร้างตัวตนของตัวเองในเส้นทางที่แตกต่าง ไม่ว่าสุดท้ายใครจะไปได้ไกลกว่ากันหรือจะรับใช้ชาติใดในระดับสูงสุด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือนามสกุลเฟลตเชอร์กำลังกลับมามีบทบาทอีกครั้งในโรงละครแห่งความฝัน และอาจจะถูกจดจำไปอีกยาวนานในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีรอตัดสินใจเตะอุ่นเกือกซาอุกุมภาพันธ์ เดอะไทม์หนังสือพิมพ์ผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาเดินทางไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลังมีเวลาว่างจากโปรแกรมลงสนาม ปีศาจแดงกำลังมองหาทางลงสนามกระชับมิตรในแดนตะวันออกกลาง หลังไม่ได้ลงสนามในเกมฟุตบอลยุโรปซีซั่นนี้ ช่องว่างที่คาดว่าจะเป็นไปได้นั้นเกิดขึ้นหลังจากเกมเยือนเอเวอร์ตันย้ายไปเตะวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ทำให้มีเวลามากพอหลังจากต้องลงสนามพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ การตัดสินใจสุดท้ายจะมีขึ้นหลังจากเกมพบไบรตันศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ ซึ่งหากพวกเขาผ่านเข้ารอบต่อไป ก็น่าจะยังพอมีเวลาในการเดินทางอยู่ดี รอบ สี่ เตะกันช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตอนนี้ยูไนเต็ดได้ทำการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของซาอุดิอาระเบีย แต่ยังไม่ได้มีการลงนามในข้อตกลงอะไรกัน เอซีมิลานอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะมาเป็นคู่แข่งเพราะทั้งสองสโมสรไม่ได้ลงสนามในเกมฟุตบอลยุโรป เกมกระชับมิตรดังกล่าวจะเป็นการช่วยโปะรายรับของสโมสรหลังจากขาดรายได้จากเกมยุโรปในซีซั่นนี้ โรมาโน่เผยกลาสเนอร์ไม่ต่อสัญญารอหาทีมใหม่ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังรายงานโอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือคริสตัลพาเลซตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาที่กำลังหมดซัมเมอร์ปีหน้า สัญญากลาสเนอร์สิ้นสุดกลางปี สองพันยี่สิบหก และวีก่อนเจ้าตัวสัมภาษณ์สื่อชี้แจง การเจรจาฉบับใหม่หยุดลงชั่วคราว เพราะติดภารกิจคุมทีมแข่งช่วงโปรแกรมชุก อย่างไรก็ตามรายงานกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเผยโค้ชชาวออสเตรียวัย ห้าสิบเอ็ด ปี วางแผนแล้วว่าจะไม่เซ็นสัญญาใหม่กับพาเลซแต่จะยังทุ่มเทเต็มที่ในช่วงที่เหลือของซีซั่น ยังไม่แน่ชัดถึงจุดหมายต่อไปของกลาสเนอร์โดยก่อนหน้านี้เคยปรากฏความเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ร่วมพรีเมียร์ลีกรวมถึงการกลับไปบุนเดสลีกา อดีตนายใหญ่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าคุมพาเลซต้นปีก่อนร่วมคว้า เอฟ เอ คัพเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสร หลงรักตุรกีโอนาน่าเผยกำลังมีช่วงที่ดีที่สุดในชีวิต อังเดโอนาน่านายด่านแทบซอนสปอร์เปิดเผยกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตหลังออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล โกวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นมือหนึ่งให้ปีแสดงมาสองซีซั่นจนซัมเมอร์ล่าสุดย้ายซบแทบซอนสปอร์ในลีกสูงสุดตุรกีแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาด แม้รายชื่อติดทีมชาติแคเมรูนไปร่วมแข่งชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแต่โอนาน่ายังพอใจอย่างมากกับสถานการณ์ตัวเองที่สโมสร ผมกำลังมีความสุขมากคุณเชื่อผมได้เลยผู้รักษาประตูซึ่งเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึง สองพันยี่สิบแปด สัมภาษณ์ช่วงพักเบรกหนีหนาว ผมกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตผมไม่สามารถบ่นอะไรได้ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ ครึ่งซีซั่นแรกในแดนไก่งวงอดีตมือกาวอินเตอร์มิลานเฝ้าเสาให้แทบซอนสปอร์ไปแล้ว สิบสาม นัดเก็บ สาม คลีนชีทเสีย สิบเก้า ประตูช่วยทีมรั้งอันดับสาม บางครั้งผมขับรถแล้วก็มีแฟนบอลตัดหน้าเพื่อบอกว่าโอนาน่าหยุดรถฉันต้องการถ่ายรูปโกค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรกล่าวต่อผมคิดในใจได้เลยแต่คุณอาจขอถ่ายรูปด้วยวิธีอื่นแต่เมื่อแฟนบอลเห็นผมพวกเขามีความสุขและผมก็สุขไปด้วยตอนแรกมันเป็นเรื่องยากไลฟ์สไตล์ที่นี่แตกต่างออกไปแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วแฟนบอลคือคนของผมผมรักพวกเขาแฟนบอลที่ตุรกีมี passion สูงมากซึ่งยอดเยี่ยมและน่าประทับใจคุณไม่สามารถอธิบายได้หากไม่ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยตัวเองหลุยส์ซาฮามั่นใจว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมของเขาจะไม่มีวันเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชหนึ่งในนักเตะที่ล้มเหลวที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนซานโชซึ่งยังคงเป็นนักเตะของปีศาจแดงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการซื้อตัวนักเตะและซาฮาเชื่อว่าเฟอร์กูสันจะไม่มีวันทำผิดพลาดแบบนั้นอย่างแน่นอน เมื่อถูกถามว่าเฟอร์กี้จะสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของซานโชออกมาได้อย่างไรอดีตศูนย์หน้าของแมนเต็ดอย่างซาฮาให้สัมภาษณ์กับพันดิตอารีนาว่าพูดตามตรงผมไม่คิดว่าอเล็กเฟอร์กูสันอยากเซ็นสัญญากับเขาหรอกนะผมคิดว่าเขารู้ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับผู้เล่นที่มีโปรไฟล์แบบซานโชคือการไม่เซ็นสัญญากับเขาเลยผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่แมนเต็ดทำผิดพลาดในการซื้อขายนักเตะนับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์จากไป หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำสำหรับการซื้อขายนักเตะคือการทำการบ้านก่อนที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นคุณต้องรู้จักนิสัยใจคอของนักเตะก่อนที่จะพยายามเซ็นสัญญากับเขาด้วยซ้ำเฟอร์กูสันจะตามหาข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายของการซื้อขายเสมอก่อนที่จะเซ็นสัญญากับพวกเขาผมไม่คิดว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมากนักที่แมนยูไนเต็ดความผิดพลาดในตลาดซื้อขายนักเตะมันเกิดขึ้นอยู่เสมอแหละแม้ว่าคุณจะทำการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ตามแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังๆมันเกิดขึ้นบ่อยมากจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อยูไนเต็ดเพียงอย่างเดียวสำหรับนักเตะบางคนที่ย้ายมาอยู่กับสโมสรแล้วทำผลงานได้ไม่ดีมันก็ส่งผลเสียต่ออาชีพการค้าแข้งของพวกเขาด้วย ถ้าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันมองนักเตะคนนี้ตั้งแต่แรกเขาคงไม่อยากเซ็นสัญญากับซานโชตั้งแต่แรกแต่หากลองนึกภาพสถานการณ์ที่เฟอร์กี้เซ็นสัญญากับเขาผมว่าบรรยากาศในสโมสรตอนนั้นคงจะช่วยได้บ้าง รอยคีนแกรี่เนวิลลิโอเฟอร์ดินานด์และปาติสเอฟลาแต่ละคนคงจะสามารถให้คำแนะนำหรือให้กำลังใจเพื่อช่วยให้เขาพัฒนาไปในแบบที่นักเตะควรจะเป็นในช่วงหลังๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนจะไม่มีขอบเขตและการฝ่าฝืนกฎก็ทำได้ง่ายกว่ามากเห็นได้ชัดว่าสิ่งนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปภายใต้การคุมทีมของอโมริม ตอนที่ผมอยู่ที่นั่นมันไม่สำคัญว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือไม่หรือมาจากประเทศไหนหรืออะไรก็ตามคุณต้องทำตามมาตรฐานของสโมสรแต่รากฐานเหล่านั้นได้หายไปแล้ว เนมันยามาติชเชื่อว่าการปลดโอเลกุน่าโซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือความผิดพลาดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานั้น มาติชลงเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมถึง สี่ คนในช่วง ห้า ฤดูกาลที่สโมสร ได้แก่โชเซ่ มูรินโญ่ โอเลกุน่าโซชา ไมเคิลคาริก และลาฟรังนิก ซึ่งสองคนหลังเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว และเมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาของเขาที่โอลด์แทฟฟอร์ด มาติชเชื่อว่าภายใต้การคุมทีมของโซชา สโมสรกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปลดออกจากตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากทีมไม่ชนะใครเลยในพรีเมียร์ลีก โดยเก็บได้เพียงแต้มเดียวจาก เจ็ด นัด รวมถึงความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวัง ห้าต่อศูนย์ คาบ้านต่อลิเวอร์พูล โซชาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมอย่างถาวรในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า ด้วยสัญญา สาม ปี และในช่วงเวลานั้นเขาพาทีมจบอันดับ สาม และอันดับ สอง ในพรีเมียร์ลีก รวมถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มาติชเชื่อว่าทีมกำลังพัฒนาขึ้นภายใต้การคุมทีมของโซชาและยืนยันว่าสมควรได้รับเวลามากกว่านี้ เราจบอันดับ สอง และ สาม ภายใต้การคุมทีมของเขา มาติชกล่าวกับ โฟร์โฟร์ทู บรรยากาศในทีมคือเราไม่พอใจที่จบอันดับ สอง แต่เมื่อคุณกลับไปมองผลการแข่งขันในตอนนี้เราทำได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าโอเล่สมควรได้รับเวลามากกว่านี้ และเมื่อผมพูดถึงโอเล่ ผมก็อยากจะพูดถึงทีมงานของเขาด้วย เช่นไมเคิลคาริก และคีแรนแมคเคนนา พวกเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องเพื่อนำยูไนเต็ดกลับมา แน่นอนพวกเขาตัดสินใจปลดโอเล่จากผลการแข่งขันสองนัดสุดท้าย แต่เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับสโมสร เขาเป็นผู้ช่วยของเขา เข้าใจฟุตบอล การฝึกซ้อมสมบูรณ์แบบและเตรียมทุกรายละเอียดไว้พร้อมสำหรับเรา ผมรู้สึกเสียใจเพราะโอเล่เป็นคนที่ดีมากและเรากำลังจะไปถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ ผมไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขาในแดนกลางและผมไม่เคยชอบโค้ชคนไหนเลย ถ้าผมไม่ได้ลงเล่น ผมจะทะเลาะกับพวกเขาแต่โอเล่เป็นโค้ชคนแรกที่ผมไม่ทะเลาะด้วย เขาเป็นคนรวมผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในทีมตัวจริงเข้าด้วยกัน เขารู้จักสโมสรเป็นอย่างดี และแฟนๆก็รักเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ